เดี๋ยวรอเขาเข้า
อ๋อ
นะเข้าคนละฮุก
อยากให้เธอเป็นเจ้าหญิง ที่อยากมีเธอข้างข้างกาย ที่อยากจะไม่รู้เธอมีความหมายได้รักได้ดูแลเธอจนวันสุดท้าย แต่มันคงทำได้เท่านี้ เรารักกันไม่ได้ ได้แต่เก็บฝันของเธอไว้เป็นเพียงเจ้าหญิงในใจของฉันคนเดียว
ว้าว ขอบคุณสำหรับเอฟเฟกต์อ่ะ
มือเอฟเฟกต์แห่ง Banana Max
มาเปิดรายการกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้คุณกำลังชมอยู่ในช่อง Banana Max ที วีเรื่องดนตรีไม่มีวันจบสวัสดีค่ะปัญญาฮาโตบิโตะค่ะ
เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ สวัสดีค่ะพายฮาโตบิโตะค่ะ และวันนี้เราอยู่กับรายการคนละฮุกกับพี่พี่ MONEYWALL ค่ะ
เย
สวัสดีครับ
้
เดี๋ยวให้พี่ๆแนะนำตัว
แนะนำตัว
อ่าชื่อตองครับผมเป็นมือกลองครับผม
ไก่ไก่อูครับเป็นร้องนำครับผม
ครับครับเล่นเบสครับ
ป๊อตเล่นกีตาร์ครับ
เอ๊และเพลงเมื่อสักครู่นี้เป็นซิงเกิล
ซิงเกิลแรกของวงครับผมเจ้าหญิงในใจครับ
อืม เจ้าหญิงในใจ
เป็นซิงเกิลแรกนี่เราแอบถามเรื่องวงก่อนที่จะเข้าเรื่องเพลงกันสักนิดได้ไหมคะ
อ่ะ
อยากรู้ว่าพี่ๆมารวมตัวกันได้ยังไงอะคะ
ได้
เอ่อจริงๆแล้วตอนแรกมันเริ่มจากผมก่อนตอนแรกผมจะทำโปรเจกต์เดียวนะครับ
อืม
ทำคนเดียวทีนี้ว่าเราพอเขียนเพลงได้แล้วก็ เอ่อ พอขึ้นเพลงได้แต่ดนตรีเราไม่ได้ฉมังอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า ชวนทุกคนมาช่วยหน่อยก่อนตอนแรกแล้วก็ทุกคนก็
ตอบตกลงเลย
อ่ามันจะอารมณ์แบบชวนชอบกันแล้วก็
อุ๊ย
ตกลง
อ๋อ
ปรงใจกัน
อารมณ์แบบชอบกัน
<laughs> ชอบกัน
อารมณ์แบบชอบกันอ่า
คนละชอบคนละชอบ
เคยเคยเคยทำงานร่วมกันมาก่อนไหมคะพี่พี
แอบกินกันบ้าง จริงๆรู้จักพี่กั๊บก็ช่วยตั้งแต่วงเก่าแล้วเลยครับป๊อตก็เห็นหน้าเห็นตาพี่ตองก็รู้จักกันมานานเลยครับรู้จักกันมา
อืมพอเขา
ก็คือเป็นคนในวงการอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับ
อ่าพอเขาชวนมาเราก็ตอบตกลงกันเลย
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับไม่ได้โดนบังคับมานะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ผมฝาก
ก็คือเหมือนมาช่วยเฉยๆแหละแล้วก็กลายเป็นว่าอยู่ยาว
เป็นฟอร์มวงไปเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อ อืม
เหมือนช่วยกันเริ่มช่วยกันเริ่มทำแล้วก็พอเหมือนมันเริ่มเข้าที่เข้าทางก็เลยตัดสินใจว่างั้นก็ทำเป็นวงไปเลยแล้วกันเพราะไหนๆก็ช่วยกันทำมาแล้วก็เลยสรุปมาได้เป็นวง
อื ม แล้วก็เริ่มต้นเพลงแรกซิงเกิลนี้เลย
ใช่ครับใช่
อ่า
จริงๆเราทำเราซุ่มเราซุ่มตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วมกราปีที่แล้วเราทำ
โอ้
อี พี อัลบั้มครับห้าเพลง
อ่า
ใช่ใช่อันนี้เพลงแรกปล่อยเลย
แสดงว่าก็จะมีเพลงต่อๆไปอีก
ใช่ครับ
เรื่อยๆเมื่อกี้แอบคุยกันนิดนึงแล้วแต่ว่าเก็บไว้ก่อนอุบไว้
อ่า เอ
<laughs> อยากรู้ที่ไปที่มาของชื่อวงว่าแบบเป็นมายังไง
อ
อ่า
Money Wall
ชื่อวง MONEYWALL คือคือผมมาชื่ออย่างที่บอกจะทำโปรเจกต์เดี่ยวตอนแรกแล้วผมชื่อชื่อจริงชื่อ <laughs> ชื่อกองเงินทีนี้ใช้ชื่อกองเงินเพื่ออาจจะแบบออกไปทางลูกทุ่งไปหน่อย
อ๋อ
<laughs> ก็เลยลองหาอะไรดูแล้วก็โอเค พอดีเราเราชอบ Oasis นะครับแล้วก็มันมีชื่อเพลง Wonderwall ก็รู้สึกแบบ
อืม
เฮ้ยแล้วมาคิดกับชื่อเราเหมือนกองเงินมันก็เหมือนกำแพงที่แสนวิเศษอะไรเงี้ยครับก็เลยเออเป็น MONEYWALL ก็เป็นกำแพงเงินไปอะไรประมาณนี้
อ่ารวยรวย
ครับ
เผื่อรับทรัพย์
รวย
อะไรประมาณ
เออ
ในอนาคต มูนิดนึงเกี่ยวไหมคะ
ไม่เกี่ยว
ไม่น่าเกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นะมาถึงเรื่องซิงเกิลเพลงแรกกันดีกว่าค่ะที่ไปที่มามันเริ่มมาจากอะไรบ้าง
ครับ เอ่อ นี่ครับต่อไหม
ลุยเลย
<laughs> เอาผมแล้วกันเอ่อผมเป็นคนเขียนเองแล้วก็จริงๆแรงบันดาลใจมาจากน้อยหน่าครับ
อืม
น้อยหน่าในเรื่องแฟนฉันอะไรเงี้ยมันเป็นฉากที่ฉากจบที่ทั้งเจี๊ยบแล้วก็น้อยหน่าต่างคนต่าง แยกทางกันแล้วเติบโตไปต่างเติบโตแล้ววันหนึ่งเจี๊ยบกลับมาในงานแต่งเลยครับแล้วก็กลับมาเจอน้อยหน่าใน ในงานแต่งใช่ไหมแล้วก็มันจะมีฉากที่น้อยหน่าหันกลับมาเลยครับแต่เป็น ชุดแต่ชุดแต่งงานนะแต่เป็น
อ่า
หันกลับมาเป็นน้อยหน่าตอนเด็กเลยครับ
อื
อืมมันรู้สึกประทับใจแล้วก็แบบว่า
ม
เอ่อมันจะมีไดอะล็อกที่เจี๊ยบพูดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเอ้ย สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปยังไง น้อยหน่าก็ยังเป็นเด็กคนเดิมคนนั้นของเจี๊ยบเสมออะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยแบบ รู้สึกว่า อ่า มันได้เห็นภาพเจ้าหญิงใช่ไหมผมก็ไปไปมโนต่อว่าแบบเออในงานแต่งมันก็ควรจะมีเพลงเจ้าหญิงของพี่บอยพี่ป๊อตอะไรเงี้ยผมก็ขโมยขโมยมาหน่อยอะไรเงี้ยแบบว่ามันจะมีท่อนให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉันอะไรเงี้ยผมก็เลยขอขโมยคำมาหน่อย <laughs> แล้วก็มาสานต่อแต่เราก็เล่าในแบบ อ่าอีกมูดหนึ่งคือเราไม่ได้
ไม่ได้สมหวังอืมไม่สมหวัง
เรารักกันไม่ได้ แต่ของเขาเจ้าหญิงแบบ
อ๋อ
อันนั้นสมหวัง
อ่
สมหวัง
สมหวัง อยากให้เล่านิดนึงว่าแบบเนื้อเพลงเกี่ยวกับอะไรบ้าง
า
เนื้อเพลงก็นั่นแหละครับก็คืออารมณ์แบบว่า เราอาจจะเคยผ่านช่วงเวลาดีๆกันมาอะไรเงี้ยแต่ว่า สุดท้ายแล้วเราก็ต้องแยกจากกันเนี่ยเรารักกันไม่ได้แต่สุดท้ายที่ผมใช้คำว่าเจ้าหญิงผมรู้สึกว่า คำว่าเจ้าหญิงเนี่ยมัน สำหรับผู้ชายมันจะให้ผู้หญิงได้คือผมว่าคำว่าเจ้าหญิงมันคือแบบ
อืม
สุดละ
น่ารักนะ
ที่ผู้ชายจะมอบให้
เออ แบบว่ารู้สึก
<laughs> มันมีความน่ารัก
เออ
อยากก็คือเพลงนี้เนี่ยพี่ๆเป็นคนแต่งกันเองทำเพลงกันเอง
ใช่ครับ
ใช่
จบจบทั้งโปรเจกต์กันเองหมดเลย mix master
อ่าตอนขึ้นตอนตอน arrange ตอนอะไรทำกันเองหมดครับแต่ว่าโอเคเราก็ไป เข้าห้องอัดแล้วก็ส่ง
เข้าห้องอัด
master อีกทีอะไรครับไม่ได้
อื
master เอง
ม
ไม่ได้ mix เอง
และใน part
แต่ทำ demo กันเอง
part ดนตรีพี่ๆคนอื่นๆมีความเห็นว่ายังไงบ้างคะตอนเริ่มมา
ของผมของผมจะอ่าผมจะขึ้นโครงมาแล้วก็กระจายให้อย่างใน
เนื้อเพลงมาก่อนใช่ไหม อ่า
part กลองก็ ยังไงครับพี่ตอง
ก็ เริ่มแรกจะเป็นอ่าของน้องไก่อูจะเป็นเขียน
โยนกลอง
ทั้งหมดมาเสร็จแล้วเป็นโครงที่สำเร็จแล้วแล้วก็ให้ทุกๆคนมา ใส่ความเป็นของความเป็นตัวเองเข้าไปในเพลงอย่างกลองก็ต้องมานั่งดูว่าเราควรจะเปลี่ยนตรงไหนที่น้องเห็นมันก็จะเป็น groove เรียบๆแล้วก็มาดูว่าเราจะใส่อะไรลงไปตรงไหนเพิ่มตรงไหนได้บ้างหรือตัดตรงไหนได้บ้าง
อืม
อ่ะ part เบสเป็นไงบ้างครับ
part เบสเป็นไงครับพี่
ครับ
ผมขออนุญาตแชร์ไป
พอได้รับเนื้อ เนื้อคร่าวๆจากไก่อูมาหรือว่าเป็นโครงคร่าวๆผมก็จะจินตนาการในในเรื่องของซาวซาวเบสของของเพลงเพลงนี้
ยำเลย
ภาพรวมของของเบสมันควรจะเป็นยังไง เพราะว่าในใจผมจริงๆเพลงนี้ผมผมก็ยังตีกรอบเพลงนี้ว่ามันเป็นมันอยากให้มันมีความวินเทจแต่ว่าก็ยังเป็นมันยังมีความฟังง่ายใน
อืม
อย่างที่เราอยากจะสื่อครับอืมร่วมสมัยด้วยไม่ได้แบบวินเทจทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ
ร่วมสมัยด้วย ครับ ใช่ครับ
ใน part เบสผมก็จะเลือกเป็น P เบสในการเล่นเพื่อให้มันรู้สึกว่าอืมมันมันวินเทจขึ้น
character เราอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับแล้วก็เริ่มมา แล้วพอพอเบสเสร็จวางโครงเสร็จก็ส่งมาให้กีตาร์ต่อ
โยนแชร์
ใช่ครับพอผมได้โจทย์มาก็ พี่อูก็บอกว่าให้คิด intro ก่อนเลย
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับ intro นี่สำคัญมากกว่าจะคิดได้ก็ ผมส่งให้พี่อูแบบฟังเป็นหลาย draft เลยครับสี่ห้า draft เลยแบบก็ล่องล่องมาก่อน
ฟุ้งไปก่อน
ฟุ้งไปก่อนเลยครับ แล้วก็เลยได้อันนี้มาที่แบบเฮ้ยโดนทุกคนชอบทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่หลักๆก็คือพวกเราก็ทำมาเสร็จก็ มาสุ่มกันอีกทีนึงเพื่อแบบมาฟังภาพรวมของเจ้าหญิงในใจว่า
อืม
เราชอบกันไหมแบบฟังจนแบบเออเราชอบ ลายนี้และชอบ lick นี้และอะไรเงี้ยครับ
อืม
อยากรู้ว่ามันยากไหมที่แบบว่า เท่าเท่าที่เท่าที่แบบว่าเคยสัมภาษณ์มาจะแบบว่าเออมีเนื้อมีคอร์ดมาก่อนแต่อันนี้ดันเป็นกีตาร์สุดท้ายเลย
อ๋อไม่จริงไม่ใช่กีตาร์สดคือพี่ผมผมจะขึ้นทุกอย่างมาเลย
ของหรือเปล่า
คือทั้งเนื้อเพลงทั้งคอร์ด
อ๋อ คอร์ดมาด้วยแล้วอ๋อ
ใช่ครับแล้วก็จะกระโยนทุกคนก็จะไปกระจายคิดตาม
ไปคิดลายไปคิด lick อะไร
แต่คือ
อ๋
เงี้ยครับ
พยายามยึดโครงที่ผมตีโจทย์ให้ผมพวก
อ
sound พวก
อ่าครับ
อะไรเงี้ยครับผมจะตีกรอบไปให้ระดับหนึ่งอะไรครับ
อ
อ๋อ
ว่าอยากได้ยินประมาณนี้อะไรครับ
ืม
อ่ามี reference ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ย
ทุกคนก็ไปเติม
ถ้าอย่างนั้นเราบัญญัติแนวเพลงของวงเราว่าเป็นแนวไหนคะ
เอาจริงๆมันไม่ได้ ไม่ได้ คือเราใช้ผมใช้ความชอบทั้งหมดมา มาตรงกลางกัน คือไม่ได้ตีกรอบว่าเราต้องเป็นแนวนี้แนวนี้อะไรครับ ก็คือแบบว่า พยายาม เอ่อ ผมแต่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 ผมจะไปนิยามไออัลบั้มนี้ว่าแบบอยากให้ มีความ alternative ในยุค เก้าสิบ เลยครับ แล้วก็อินดี้ยุคนี้มาผสมผสานกัน แล้วก็พวกเราเนี่ยมาช่วยกันแบบใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปเลยครับ
นะ
แต่ถ้าตีง่ายๆ อาจจะนิยามว่ามันคือ alternative rock นะครับอะไรประมาณนั้นเพราะทุกคนก็ root ก็
อืม
เป็นร็อกอยู่แล้ว แต่อาจจะ
alternative alternative indie rock
อาจจะคนละทรง
อืม
ครับ
Alternative Indie Rock
สำหรับเพลงนี้
อ่า
อ่าทั้งอัลบั้มเลยครับ
โอ้ทั้งอัลบั้ม
เออทางอัลบั้ม spoil spoil
ก็คือเป็นกลิ่นอายของวงเนี่ยแหละว่าแบบเป็นแนวที่ฉันชอบอย่างนี้ใช่ไหม
คิดอาร์ต
อืม
ใช่ครับ
อืมเราเริ่มเพลงแล้วล่ะ
เออ
เอ็ม วี สักหน่อยไหม
เอ็ม วีเนี่ยอ่า เอ็ม วี ค่ะช่วยเล่าเรื่องราวเล็กน้อยหน่อย
เอ็ม วีจริง
storyline ของ เอ็ม วี เป็นยังไงบ้าง
ให้ผู้กำกับเล่าเลยครับ
อุ้ย
เอ้ยผู้กำกับอยู่ทางนี้
ผู้กำกับมาเล่าให้ผมได้ไหมครับ
ไม่สักหน่อยไหมคะ
ให้ผู้กำกับ
ขอมาอย่างเดียวพอ
ให้ผู้กำกับเล่าเลยครับเพราะ
ขอมาอย่างเดียวพอ
ขอมาอย่างเดียวพอ
ว่าผู้กำกับเขาไปจักรวาลแล้ว
อ่าเขินก็
ครับ ก็
ค่ะ
เอ็ม วี มันจะเป็น ความเป็น surreal เป็นหลักเลยครับ
อืม
มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมไม่ได้เฉลยอะไรลงไปใน เอ็ม วี เลย แต่ว่าทุกอันมันมีความหมายหมดเลยครับ
อืม
ใช่ มันเป็น meaning ของคือคอนเซปต์ของมันมันคือ surreal in my mind ซึ่ง my mind มันแปลว่าชื่อเพลง มันเป็นแบบ impressionist มันเป็นเรื่องที่อยู่ภายในของ ตัวเนื้อหาของเพลงตัวเนี้ยครับ ใช่ แล้วเราก็เลยพยายามให้แบบ อ่าวาดให้มันเป็น character ของการที่ผมเอาเรื่องของโกธิก
อืม
มายำลงในความเป็นแบบ British Pop ซึ่งมันจะฉีกกันมากเลย เพราะว่าจริงๆแล้วโกธิกอ่ะมันจะถูกจัดอยู่ในหมวดของ post punk
อืม
ใช่
เพราะว่า เอ็ม วี ก็ดูสีแบบ dark dark แบบชุดดำอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
มันมันมืด เออ
ใช่ครับ แต่ว่าจริงๆมันมีสองเวอร์ชันนะครับ
ตอนเปิด
อ่า
อืม
ใช่
ผู้กำกับว่าง
เหมือนเหมือนเห็นว่ามีแบบ เอ็ม วี ใช่ไหมแล้วก็ another เอ็ม วี
ใช่
อ่า
แล้วก็มีอะคูสเอ่ออะ
อะคา
อะคู
คูสติกอะคา
เปล่า
สติกอ่า
เปล่ามาแล้ว
แต่ว่าอะคูสติกเดี๋ยวจะปล่อยวันที่สิบสี่กุมภา
อุ้ยแล้วเมื่อ
อ่า
พันธ์
กี้หนูพูดผิดแล้วดันถูกซะด้วย
ใช่ใช่ก็จริงๆแล้วใน Another มันจะเป็น Inception ของ ตัว เอ็ม วี ไปอีกทีหนึ่ง
อืม
ก็คือเหมือนเอ็ม
ลึกซึ้ง
วี มันมาเป็นปู story ของตัวเนื้อเพลงใช่ไหมครับ แต่ว่าตัว Another อ่ะมันก็คือเป็นการปู story ของตัวใน เอ็ม วี ไปอีกทีหนึ่ง
อ่า
อ่า
ก็คือต้องแกะจากเนื้อเพลงมาถึงจะมาแกะตัว เอ็ม วี ได้ แล้วค่อยไปแกะตัว Another อีกชั้นหนึ่งครับ
อ
ผู้กำกับผืมเป็นลูกศิษย์โนแลน
ม ทำภาคต่อ
มีมีความลึกซึ้งไม่แต่ว่าข้างล่างอ่ะก็มีเขียนแบบเนื้อเพลงเอาไว้ให้แล้วไง
เอ
ใช่ใช่
ใช่ไหมง่ายต่อ
อใช่
ใช่
การแกะหรือเปล่า
เพราะว่าจริงๆอย่างงานของเขาผมเอามาไว้ใช้ทดลองมากกว่า
เออ
อืม
ใช่ เพราะจริงๆผมก็จะแบบไปจับงานมั่วซั่วไปหมดเลย แล้วก็คือจังหวะเขาเอางานมาให้พอดีเขาแบบ
เอานี่มึงหลอกกูเหรอเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยว มึงมาทำ เอ็ม วี ให้กูหน่อยดิอะไรเงี้ยผมว่าเออเออได้ได้แล้วแบบพอไปทำปุ๊บก็แบบ เออจานเดี๋ยวถ้าผมทำอ่ะผม ผมขอคิดทุกอย่างนะเว้ยคอมมิวนิสต์นะเว้ย
อืมคอมมิวนิสต์เลย
ใช่ผมให้ทุกคนออกความเห็นเลยเลยครับแล้วผมก็ทำ
ใช่ผมก็ปล่อยเลยเพราะผม
อ่า
ไว้ใจอยู่แล้วนะครับ
อ่า
ปล่อยไว้ใจเลยจริงๆทำงานกันมานานครับ
มานานมากตั้งแต่วงเก่าเขาแล้วครับ
หลายเพลงเลย
อ๋อ
แต่ถ้าย้อนจริงๆลึกๆก็
คือเรียนด้วยกัน
เรียนด้วยกันมา
โอ
อ๋อ
ใช่เขาเป็น้รุ่นพี่ครับผม
รู้ใจรู้ใจ
ผมเป็นรุ่นน้องผมหน้าเด็กกว่าคุณอีก
ยังยังไม่จบยังเถียงกันไม่จบ
หยอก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 
ใช่แบบพอเห็นกันมานานแล้วก็แบบ เหมือนอันนี้โปรเจกต์นี้มันเป็นตัวเขาเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็เลยรู้สึกว่าตัวงานภาพอยากจะ present ให้มันเป็นงานของเขาแบบ งานของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นของขวัญให้เขาด้วยอย่างหนึ่ง
เฮ้
นี
ครับผม
่
ย
ความน่ารักกรุบกริบสักนิดนึง
เอ อเพราะฉะนั้นหาดูได้ช่องทางไหนบ้างคะ เอ็ม วี แล้วก็เพลงด้วย
นั่นแหละ
อ่าตอนนี้เราจะมี MONEYWALL ในทุกช่องทุกช่องทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น
YouTube
Instagram Facebook เนาะ TikTok อ่า
YouTube ด้วยครับ
YouTube ด้วย ตอนนี้ เอ็ม วี เราก็จะปล่อยอยู่ใน YouTube ทั้ง สองเวอร์ชันเลย
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีเวอร์ชันอะคูสติกให้ฟังด้วย
อะคูสติก
อืม
อืม
ยอดตามฟังกันได้
เพลงนี้มี challenge TikTok ไหมคะ
เอ่อตอนนี้ผมปล่อย TikTok เซิร์งอยู่ครับ <laughs> ผมปล่อยเซิร์งอยู่พอดีตอนนี้ผมปั้น ไอ จี อยู่
อ่
อ่
อ่าปั้น ไอ จีอยู่
า
า
ล่าสุดก็ อ่าไอตัวโปรโมทเพลงก็แสนวิวแล้ว
อื
อืม
ม
แล้วก็ตอน
search ว่าอะไรคะถ้าจะติดตามพี่
Money War Band ครับผม
อ่า MONEYWALL Band ก็ไปติดตามกันได้นะคะทุกคนนะคะ
เออ
งั้นกรุบกริบพอหอมปากหอมคอเรื่องวงแล้วเรามาเจาะลึกเรื่องพี่ๆแต่ละคนเลยดีกว่า
อ่า ใช่เข้าสู่ช่วงรายการช่วงแรกกันเลยดีกว่า
เอานี่ยังไม่เข้ารายการ
เออยังค่ะ
อันนี้ผมว่าถือว่าเป็นน้ำจิ้ม
อ๋อ
ใช
ไง teaser teaser
่อ่ามา
เปิดหัวเปิดหัว
อ่าใช่
ปล่อยหมัดฮุกกันดีกว่าหมัดฮุกแรกนะคะก็คือหมัดที่รู้สึกว่าหุยปล่อยหมัดนี้ออกไปแล้วประสบความสำเร็จรู้สึกว่าเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้ทำสิ่งสิ่งนี้ลงไปมันคือเรื่อง
จริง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 
ใครก่อนครับ
ราวอะไรบ้าง
คุณน้องป๊อนไหม
เปิดก่อนได้เปรียบนะพี่เดี๋ยวแบบเรื่องมันซ้ำนะ
เออเรื่องซ้ำแล้วมันจะแบบ
อ๋อโอเคง
เออ
อืมั้
นผมก่อนแล้วกัน
อืม
เอาเลยเอาเลย
<laughs> แต่ผมผมขอเป็นสองฮุกนะพอดีผม
มีฮุกซ้ายฮุกขวา
ซ้ายขวา
อ่ามีฮุกซ้ายฮุกขวา
สองช่วงชีวิต
อ๋ออันนี้ฮุกฮุก
มีสองช่วงชีวิต
ฮุกดีสองช่วงเลย
ฮุกดีฮุกดี คือจริงๆตอนเด็กๆผมเป็นนักกีฬาเป็นนักฟุตบอลครับอืม
อ
อ๋อ
แล้วก็
ืม
จุดสูงสุดของการเตะบอลคือเคยได้ไปแบบว่า ไปเตะต่างประเทศนะครับที่สวีเดน
อืมโอ
ว้าว
เดือนหนึ่งไปแข่งอะไรครับ
้
ใช่แล้วก็
ก็คือเป็นตัวแทนไป
ใช่ครับใช่ครับ
แข่งที่นู่นเลย
ใช่ครับสโมสรทำลงไทยนะครับถ้าใครอายุ
ว้าว
สามสิบสี่สิบบวกอาจจะรู้จัก <laughs> นั่นแหละแล้วก็ไปไปไปถึงตรงนั้นแล้วก็ เคยเล่น ทีห้าอะไรครับของในลีกไทยอะไร อืมช่วงเวลาหนึ่งแต่นอกเรื่องหน่อยแต่ว่าถ้ากลับมาเรื่องดนตรีก็อาจจะแบบว่า เออเราเคยเล่นดนตรีกลางคืน จนพาวงไปเล่นแบบว่างานใหญ่ที่งานช้างนะครับ
โอ
แล้วก็แบบคนสองหมื่นกว่าคน
อืม้
แต่มันคือจุดเปลี่ยนในชีวิตคือแบบว่า คือเราไปเล่นเพลงคนอื่นถูกไหมครับแต่วันวันนั้นทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากกลับมาเล่นแบบเนี้ยคนเยอะๆแบบเนี้ยแต่ว่ามันคือเพลงของเราเองอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
เพลงของเราอ่า
มันเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญที่แบบกลับมาตั้งใจทำเพลงก่อนหน้านี้มันก็แบบ ไม่สเปซสปะอะไรครับ
อื
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น
ม
อืมก็คือจุด
อ่า
คลิกจริงๆนี่แหละที่แบบว่า
จุดคลิกจริง
จริง
ทำให้ฉันจะต้องทำวงตัวเอง
อ่
ๆใช่ครับ
ได้โอ
าดีมากดีมาก
้
ข้อต่อไปค่ะ
ต่อไปเลยครับ
อ่าถ้าของผมก็จะเป็นมีช่วงหนึ่งเป็นเพื่อนละกันเพื่อนอยู่ในอ่า ค่ายเชลบแล้วก็ อ่ามาชวนชวนเข้าไปทำด้วยกันตอนนั้นเหมือนว่ามือกลองเขาออก ก็เลยได้เข้าไปทำแล้วก็ได้ปล่อยเพลงในค่ายนั้นเพลงหนึ่ง แล้วก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ ของค่ายนั้นครั้งหนึ่งอ่าคอนเสิร์ตเจนแลบครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าเป็น
ของจีนแลบ
เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่เราตั้งใจว่าเราอยากจะทำตั้งแต่เด็กเราอยากจะเห็นเราอยากจะอยู่บนเวทีอยากจะแสดงให้
คนเยอะๆใช่ไหม
คนเป็นหมื่นๆหลายๆหมื่นคนเห็นแล้วก็ได้ทำตรงนั้นสักที
อืม อ่า
<laughs> ใช่ใช่ครับอ่ะ
สุดยอด
อ่ะลุงครับสองไม้เลย
ครับ อืม
นี่
เรื่องผมไม่เยอะขนาดนั้น ครับจุดเปลี่ยนจริงๆของผมก็น่าจะเป็นการเข้ามาในเส้นทางดนตรีนี่แหละครับว่า
อืม
ตอนที่เริ่มมันก็ มันก็เริ่มจากเริ่มจากตอนเรียนเนี่ยคือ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 ไม่ไม่ถามมาไม่ค่อยไม่ค่อยมีเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ไปหาเดินสมัครงานแล้วก็จะมีพี่คนหนึ่งซึ่งเป็นเปิดห้องซ้อมอยู่แล้วก็ เหมือนพี่เขายืนรดน้ำอยู่แล้วผมก็แบบพี่มีงานให้ผมทำไหมแบบไม่รู้จักกันด้วยนะ
อืมครับ
อืม
ครับแล้วเขาก็ เออลองมาทำห้องซ้อมกับพี่แล้วก็เริ่มเริ่มเข้ามาในสายงานดนตรีแล้วก็พี่คนนั้นก็คือก็คือพี่อ้อมวงไทม์
โอ
อืม
ครับก็เปิดห้องซ้อมแล้วก็ก็ได้คุกคีนักดนตรี
้
หลากหลากหลายครับ เพราะพี่แปมวงแท็กซี่นี่เขาเป็นพรรคพวกกันก็แบบเหมือนเริ่มเริ่มเข้ามาในวงการได้ก็เพราะพี่เขาเนี่ยแหละครับที่แบบ ทั้งจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่อง เรื่องค่าใช้จ่ายรายวันของเราแล้วก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องเข้ามาที่อยู่ในแบบได้เล่นดนตรีอะไรก็เพราะพี่เขาอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็หลายๆอย่างที่พี่เขาพาไปพาไปดูพาไปดูเวลาพี่เขาเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็จะตามไปครับพี่ก็จะพาไปทุกที่ที่พี่เขาไปครับผมก็จะเหมือนตัวติดกันคอยแบบถือของให้คอยคอยช่วยพี่เขา
อืม
ดูจุดเปลี่ยน
เนี่ย
อืม
ครับ
ก่อนหน้านี้ได้เล่นดนตรีมาหรือเปล่าคะ
อืม อ่า
ไม่ครับผม
ก็คือพี่เพิ่งมาฝึก
ศูนย์เลยแล้วแบบเดินเข้าไป
เลยหรือ
ผมผมอยู่
ทัก
ว่า
ผมเรียนวิศวะอยู่พระจอมแต่ผมผมไม่ได้เล่นดนตรีเลยครับไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับดนตรีเลยดีกว่าผมผมไม่ได้เกี่ยวกับดนตรงดนตรีเลยแต่ว่าเกี่ยวก็คือเราไปทำงานพิเศษนี่แหละครับ
อ่า
อ๋อก็เลยแบบว่า
ก็ได้พี่
ก็เริ่มเริ่มเล่น
ได้ช่วยแบบว่าฝึก จากตรงนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับจุดเปลี่ยนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
จุดเปลี่ยน
อืม
มันมันก็ <laughs> มันก็จะเป็นจุดเปลี่ยนแปลก
สุดยอด
สุดยอด
ๆเริ่มจากไป
แต่
มาก
ของานทำอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นทางที่ชอบแบบรู้สึกแบบคลิกกับตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับรู้สึกว่าเออมันทำทำทำแล้วรู้สึกเหมือนกับ อะไรเหนื่อยๆแล้วมันรู้สึกหายไปมันมันรู้สึกเหมือนเราเราเราเป็นอีกเออมันมันเป็นอีกอีกแบบหนึ่งมันเป็น
ปลดปล่อยปลดปล่อย
อ่า
ตัวเราอีกแบบหนึ่งที่เราไม่ได้ไม่ต้องเหนื่อยกับตำราแต่มันเป็นสิ่งที่เราแบบจินตนาการแล้วก็สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นเป็นเสียงดนตรีได้มันก็มันก็รู้สึก รู้สึกผ่อนคลายครับมันมันรู้สึกดีกับตัวเอง
อ่า ดีมาก <laughs> ข้อสุดท้ายค่ะ
เก่งอ่ะ
อ่ะน้องฟอส
ส่วนผมจุดเปลี่ยนคือต้องขอบคุณพ่อของผมมาก
อืม
เพราะตอนช่วงผมตอนเด็กๆครับแปดขวบเนี่ย พ่อผมเอาแผ่นซีดีแผ่นหนึ่งมาให้ผมดูคือคอนเสิร์ตโลโซเพื่อเพื่อน
โอ
อืมอืมอืม
คือ้เก่า <laughs> คือได้เปิดให้ผมดูแล้วแบบตอนนั้นผมแปดขวบคือแบบ ผมเห็นพี่เสกแล้วเฮ้ยกูอยากเป็นแบบนั้นว่ะ แบบจะเป็นให้ได้เลยอะแบบ rock and roll แบบนั้นอะ
Rock and roll
ใช่ครับคือแบบ เริ่มดูซีดีแผ่นนั้นก็เลยแบบ อยากฝึกกีตาร์จริงจังแบบผมก็เลยเริ่มฝึกตั้งแต่แปดขวบจนแบบ ยาวมาถึงตอนนี้แล้วก็เลยแบบเป็นจุดประกายที่ผมได้มาเป็นนักดนตรีแบบทุกวันนี้เลย
อืม
ต้องเคี่ยวเข็นหนักไหมคะพอฝึกตั้งแต่เด็ก
หนักมากครับใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะแบบพ่อแม่ก็หวังแบบเออ เห็นเราชอบทางนี้อะไรเงี้ย
อ๋อแต่ครอบครัวก็สนับสนุนด้วยโอ้ดีนะ
ใช่ ใช่ครับสนับสนุนครับ
ดีจัง
เยี่ยมมากโหหกที่ดี
มีฮุกที่แบบจุดประกายชีวิตและ
จริง
ต่อไปอยากรู้ว่ามีช่วงชีวิตไหนบ้างไหมที่เหมือนโดนหมัดฮุกซัดเข้าใส่แบบว่าโอ้ยอันเนี้ยแหละฉันน็อกเลยหนักที่สุดละ
อ่ะคุณก่อนเลย คุณตองก่อน
เท่าที่เราได้
ไม่รู้ อ่ะคุณป๊อตก่อน ใช่ใคร
เอาผมก่อนไหมล่ะ
อ่ะย้อนกลับย้อนกลับไหมอ๋อ
อ่ะคุณก่อนก็ได้
ผมผมผมเนี่ยมีอยู่แล้วล่ะถ้าเรื่อง
โอเค
มีมีทิชชู่นะคะ
เออ
เรื่องแบบทีเดียวทีเดียวร่วง
พี่พี่
มาค่ะ
ทีเดียวเออ
ผมถือให้คุณสัมภาษณ์
โอเค แบบว่าหมัดที่เป็น ซัดเราแล้วเรารู้สึกร่วงจริงผมรู้สึกว่า ในครั้งในตอนที่เรารู้สึกรู้สึกรักใครสักคนหนึ่งเหมือนกับว่ามีมีแฟน
อืม
รู้สึกว่า พอไม่คลิกกันแต่ว่าตัวเราจะเองจำเป็นต้องไปทำงานในด้านดนตรีเหมือนกับว่าผมก็ช่วงนั้นก็ก็รับงานด้านดนตรีอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่า พอแบบ มันเหมือนกับ โดน <laughs> มันเหมือนกับตอนตอนตอนนั้นมีมีปัญหากันแล้วก็ แล้วก็ชีวิตดำดิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่า รู้สึกว่าแบบเหมือนกับว่าเล่นดนตรีไปแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่ามันมันเริ่ม
ไม่ใช่ละ
เออมันเริ่มมันเริ่มไม่ใช่ตัวเรามันเหลือมันมันมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันพังลงความฝันทุกสิ่งทุกอย่างอะไรตอนนั้นนะครับ นั่นนะครับเป็น มันทำให้การรู้ว่าแบบว่าดนตรีนี่มันเกี่ยวกับจิตใจคนจริงๆแบบว่าพอพอมันกระทบจิตใจแล้วทำให้รู้สึกผมเล่นมันไม่ได้ทำทำมันยืนขึ้นมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันมันเหมือนมันเหมือนว่า ต่อให้เราไปเล่นมันมันก็ไม่รู้สึกว่าเป็นตัวเราไปแล้วมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมืดนะตอนนั้น
อืม
ใช่ครับมันก็เออผมว่ามันเป็น มันมันทำให้ผมดิ่งที่สุดแล้วล่ะ
แล้วเรากลับมาได้ยังไงคะ
กลับมาได้กันมันมีพี่คนหนึ่งครับเขาบอกบอกว่าแบบเหมือนเหมือนกับว่าเตือนเราเขาเห็นสภาพเราเล่นแบบมันไม่มีความสุขแล้วมัน เออเขาเขาบอกว่าแบบว่า เหมือนกับให้เราแบบ พอพอพอมายืนบนเวทีแล้วหรืออะไรเงี้ยให้เราจดจ่อพยายามแบบให้นึกถึงพี่นึกถึงน้องแบบพยายามอย่าไปโฟกัสในสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่อะไรตอนนี้มันจะเพราะเพราะว่าถ้าจิตใจเราไม่ดีแล้วเราเรารู้สึกว่าเราเราไปฝืนมันนะครับมันทำให้เรารู้สึกว่ามันยิ่งจะมันยิ่งจะทุกอย่างมันจะแย่ลงนะครับมันมัน
ดาวลงอ่า
อืม
งานก็จะแย่ใช่ไหมครับพี่น้องคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าครับสุดท้ายก็ได้พี่ได้เพื่อนนี่แหละครับที่แบบคอยดึงผมกลับขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยมันยังมีพี่ยังมีน้องนะยังมีดนตรีนะ
อืม อืม
จะทิ้งมันไปเลยเหรอเพื่อคนคนเดียวเนี่ยนะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเขาจะให้เลือกระหว่างเอ้ยทำไม
อืม
ทำไมไม่มาทำ
ทำงาน
ทำงานให้มีเวลาให้เขา
คือเราก็เรียน
อ่
ล่ะเพราะ
จบวิศวะ
า
อ่
คือก็เลือก
ทำไมทำ
า
ทางที่มัน
อ๋อเหมือนมั่นคงด้วยอะไร
ไปไกลแล้วใช่
ใช่ครับเพราะแล้วมันจะมีเวลาให้มากกว่าเพราะดนตรีมันจะเป็นงานกลางคืนซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับ
ด้วยใช่
กับกับแฟนเราอะไรมันจะอาจจะยากถูกไหมครับเพราะบางคนทำงานกลาง
อืม
เวลาชีวิตมันผิดปกติ
วันอืมมันมันมันจะพลิกกันนะมันไม่ตรง
เวลาไม่ตรงกันอืม
ใช่ครับมันมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็ตอนนี้ balance ได้แล้ว
ใช่ครับ balance ได้แล้ว
แล้ว work life balance อ่
ค่อยๆปรับตัวกันไป
ใช่ครับใช่ครับตอนนั้นเรายังเด็กเรายังแยกไม่ออกว่าเฮ้ยอันเราเรายังไม่มีสปิริตในในตัวเองว่าแบบเราจะต้องแยกให้ออกแต่ตอนนั้นเราเรายังเด็กนะมันมันก็
า
แล้วที่จะทุ่มไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ด้วยหรือเปล่าตอนนั้น
อืมตอนนี้ผมคิดว่าผมผม balance ได้เพราะว่าเพราะว่าแฟนเราเองเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ชอบทำดนตรีแล้วก็ให้อิสระในการถ้าเราอยากจะทำ
อืม
คือช่วงชีวิตคนผมมันมีมันมีแค่ครั้งเดียวไงมันมัน
อืม
ถ้าถ้าจะทำก็ต้องทำนะอะไรอย่างเงี้ยให้ชัดเจนไม่ใช่ว่าแบบว่าเอ้ยทำทำแบบครั้งคราวหรือทำแค่ช่วงเวลาหนึ่งถ้าทำต้องทำให้จริงเพราะว่าแบบทุกสิ่งอย่างมันเป็นมันเป็นทุนไม่ว่าจะเป็นเวลาเงินทุนที่เราลงไปกับเพลงทุกสิ่งทุกอย่างพรรคพวกของเราอย่างเงี้ยครับผมคิดว่ามันมันย้อนกลับมา
อืม อืม
ให้มันดีไม่ได้ถ้ามันเราไม่ทำให้มันดีไปเลย
อื
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ม
อืมผมคิดว่าอย่างนั้น
สุดยอดจริง
สุดยอด
คุณตองอ่ะคุณตอง
คุณส่งมาให้ผมอย่างนี้ก็ผมต้องผมต้องพูดแล้วล่ะ
<laughs> ส่งมาหลายครั้งแล้วส่งมาหลายครั้งแล้ว
คุณต้องคุณต้องเปิดแล้วแหละ
เอ่อช่วง
ผมคิดอยู่
ช่วงช่วงหนักๆของผมก็น่าจะเป็น ช่วงประมาณสักครึ่งปีที่แล้วครับเป็น เป็นซึมเศร้าแล้วกันมีช่วงหนึ่งเป็นอาการหนักแล้วก็ ต้องหาหมอพบ
ก็ เลย ก็ ช่วย
ตัว